มืัอนี้สีมาเธุรกิจผู้เดียวสีมาลุยเดียวสีมาคนเดียวลูงน้องไปใช้บัสมันตายมันเดียวไปข้าไปเทอร์นทับมีดพนเอ้ากูอย่างนี้เแมนยังมันเต้น่าสีล้างกูนั่นเีย ai rồi nó bỏ mạng đi và name is John không sai của cứ nhau quá khô thốt, khâu thốt, khâu nào liu, khâu thốt nữa. Mày bắt là sốt Đi. Điêu càng gửi cái mù cụ hai, sắt. hai gì nơ vừa dina mù của con này lặng eaten chào mọi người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  chào mọi chào mọi mọi người chào mọi mọi người chào าวัเมื่อกี้เฉาเพียงไงย้อนวันมึงก็อะไรเงี้ยนึกก็สิมเมาเครื่องแทนกู้นิจใจกูณจีดึงจับอ้าวอีกแล้วบ้านที่มึได้หนีบ้าดเองเขาบอกกูบ้านรถนี่ไทยไทยกู้เขาคุกกูอยากเห็นห้องกงกูอยากเข่าคอกไก่แท่นมาได้บ่โอ้ยขอกไก่บ่มีมึกข่าวเงินเด้อเงินใบกาเก็บกสะเพือนเอามึงออกจาก กันหองคัางไปเขาข้อไกลได้ภาสิมากเหรอวะนี่เออเขาเาเงินไปกระเพามาเบรคกระเพามาไะไโทรห้ามดูโทรหะโทษโทรมาูขาดรักแบบทุกโทษโทษอะไรเพื่อมีคนแบบมันรับพังเวิราโทรกุยธุรกิจนะฮัลโหลมึงเงยสายเหลีวกูคำแหล่เลยกูคำแหล่เลยพร้อมทรงเหรอวะเออกู กูพ่ออ่ำ่งเลิกเครื่องนั่นเลือโอ้มึงกับพ่อเหมือนกันบ่มึงมาก็ไปมากคนเดียวบอบอกว่าตีเสียตำรวจมาจับกูขึ้นกูแหงพันบมดีอยู่นะนี่มันคือของกงจะบอกกุนังเสาอยู่กูจเขาหอกไกลแท่นโม่ไรบอกระหองกงกุปุ๊บเละเลยเออมึงสิมาเอาได้นี่บ่โอเคโอเคนะกูถ่ายเดลยสนีแล้วบออยากบอสาใช่ผมขอจ่อแล้วมันไร Hãy subscribe cho kênh má Mì Gõ điêu ôi bỏ lỡ những video hấp dẫn บักเลียว่องไม่เห็นแล้วโอ้โหนี่กหนมัวนันพกหนพวกตายอยู่ใส่มองมองเขาขาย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 ยานั่นอยู่นี่ใส่มันคือสิรีที่แท้นี่แหละไม่เลยเรื่องอะไรเนาอะไรเนาะจิมา้เตือนมาแบบนี้เนาะ ถาดนเลยนี <discretion> ่เอ้าตายไปแบบจากูไปดิไปากูไปดิ <bothered> ขึ้นหายคเดียวมันเป็นยังวะมึงเป็นยังเอ้ามึงยังหมดตายปนี่เอ้ามึงยังหมดตายปนี่โอ้ตายเลยกูพังแบบเหมือนพังแบบสักกูแค้นเล็กกะปุณิอ๋อของแท้ปืนยังเอาม่ได้เน้อโอ้คือลงตายป้ากูเหรอกได้มาถิ่มเอายามาหอดมันมึงอยู่เชียวะมาหอดเดยววะมึงมาผอมทรงเลยได้ไหมกูหนาเลยเนาะใครอยู่กูพังเล็กกะน้อกูอาจะเป็น อุ้มมีมือสายมือคัวเ้ยเฮ้ยโอ้เฮียนมาแต่อสดินพืนดินท้านันมันมองเปนแนวได้หนิอ่คล้องคองนะรไปรงทานารดื้อดื้อๆดๆดอๆเก้ยื้อหนาเื้อตาแล้วเดียวนินุ๊กเขาถทดเขาหนาลิวเขาถดเขาถทดแทคของอ่ะ ของโอ้สมนีกับที่ใส่ปืนใส่ท้ายใส่กันซองให้นั่งปืนนะบักกันนี่อ้าวอีกแล้วอีกแล้วนั่นอนนะกูบอกว่าจะซองจะซองลองคอ้องนะคอ้องยังไงคล้องที่สั่งไว้นั่นย่าหบอเออมีน,นี่จอหน,นี่มันโมเม่จอหน,นี่มือปราบเลยย่าสูบจอหน,นี่ เออของดีเอาจุกเงินก่อนใช้เงินมึงเหรอเจ้าขงวะโย่ใบยังอันนี่นะน่าหน่าหน่าหน่าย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 าจุกปูจุกผาบอกกันดีๆเพราะไม่ได้เลยมานี่ถือ จบกันบ่จบกันบ่ยุดๆหัวน่ะมันกูมีกอน่ะมงซียเงินเท่าไหรบ้าง้นไเฮอเงินกนีคือใบหน่อยใบใหญ่ออมึงโกงกูบ้าเดียวนี่ยมึงต้องกันง้องกันกันบเขาหัวหน่ากูมีข้อมึงเห็นยังบได้หรอยิงโน่มันยิงบเขาอ่ะอ่ออมันท

เดี <within. S 2> yeah. mm ๋ยวนะฮนะยอมแผลกันเดียวเดี๋ยวะอยอมแพลเฮ้ยยอมแเรมันยอมแลไหเขาไปไหนดีไปฮู้นะไปเนี่ยมันย่อมแผลแล้วมันย่อมแพลแล้วเย็นเยนกูเลยมันเห็นบ่โอ้ยบ่หมันใจแบบนั่งเดียวอีกนั่งเดียใพักกีเด้ม่เ